เปิดเอง
เดี๋ยว
วิ่งไปเลยช่างมันเป็นที่อะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ต้องนับคนไหมเนี่ย เอา10ปะ
แก๊งเรากี่คนวะเนี่ยไม่เยอะจัง
เมื่อกี้เนี่ยเรามีเกิน10ไง
20เปล่า
กดแม่งเลย
ถ้าไม่10 10ก็ถอดเสื้อไงคนไม่เล่นถอดเสื้อ
ที่ไม่เกี่ยวถอดเสื้อเลยครับ
คนที่ไม่เกี่ยวถอดเสื้อด้วย
บอกให้เขาถอดเสื้อด้วย
อีโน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 เฮ้ยเฮ้ยแจมแจมบอกอีโนเปิดเดี๋ยวกูเปิดนะ
อย่าเพิ่ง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 
เจรจามันจะ
ไม่ฟังเดี๋ยวจะมีคนเปิดให้เรา
ใครอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
ครับ
ตอนแรกบอก10 10ไม่เหรอ
ใช่ครับ
เอาคนที่เกี่ยวบอกให้เขาถอดเสื้อดิพี่
ยังไม่ถอดครับ
ถูกเปล่าใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอาไงเนี่ยเพื่อน
วินสโมกเรื่องวินสโมกลง
ใครหมดหรอครับ
แจมมานี่แจมมานี่มานี่ก่อนมาดิ
ตอนแรกคุณบอกว่า10 10อ่ะแล้วก็คนไม่เล่นถอดเสื้อ
วินสโมกลงดิวินสโมกอ่ะ
นี่มาเยอะเยอะ
วินสโมกลงดิ
เล่นเลยจะได้จบๆไปผมรำคาญว่ะ
รำคาญเลยมึงไอ้กระจอกไม่จ่ายตังค์
ไอ้กระจอก
ตลมาก็ต่อยดีกว่าไอ้โง่ก็ไม่จะมาปากบ้างที่อะไร
ลง
กระจอกไอ้สัตว์
สวนดิมึงสวน
ไม่เลย
มึงจ่อเหรอปากดีกระจอกไอ้โง่
บอสตรงบอสตัวดิ
สวนดิมึงสวนดิมึงสวนดิมึงสวนไอ้กระจอก
มึงสวนเนี่ยล่ะบอสมึงบอสสวนเนี่ย สวนเนี่ยสวนเนี่ยสวนเนี่ยแต่เบาแต่เบา
มาดิจัด
สวนเนี่ยสวนเนี่ยต่อยดีเหรอมึงต่อยดีเหรอมึงเอากูดิมึงเอากูดิ เอาดิไว้ เอาไอ้นี่
เฮ้ยไอ้ดิ
เอาดิตายหนึ่ง
แตกนะ
ไอ้สอง
มึงเท้าแตะเหรอมึงชิวเหรอ
มึงชิวได้เหรอฮะไอ้สัตว์รองเท้าแตะเหรอรองเท้าแตะเหรอ
อ๋อไปมึงชิวเหรอมึงเก่งเหรอ
พวกเราอย่าตายพวกเราอย่าตายพวกเราอย่าตายคนเดียวคนเดียว
โง่
ตัวล่าง
เต็มคุยเลยอ่ะคุย
อะไรอะไร
คุย
วิ่งหนีอย่างกับหมาไว้ลมแล้วล่ะ
ไม่ร่วงสักตัว
มาไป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 ตำรวจมาแล้วไป พอตำรวจมาแล้ว
กลับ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 